สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ ช่อง pokemon หนึ่งศูนย์เช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มีตัวของ box ใหม่นะคะ นั่นก็คือสายใยแห่งโชคชะตานะคะ ซึ่งจะเป็นชุดเสริมของ Scarlet and Violet นะคะ ในหนึ่งแพ็คนะคะ ก็จะมีการ์ดทั้งห้าใบนะคะ แล้วก็หนึ่งกล่องจะมีสามสิบแพ็ค เราจะได้อะไรกันบ้างเรามาดูเลยค่ะ ซองแรกนะคะ โคโคการะของท็อป ฮาซึโบนะคะ ความครื้นเครงของ เอ็ม ซี ฮาราบาริ อี เอ็กซ์ ของนันจโมนะคะ เหมือนนี้ก็คือแบบเขาจะใส่ตัวของ character ไปด้วยนะคะ แล้วก็อังกีดานะคะ ต่อไปนะคะ บูรูของท็อปนะคะ ซูพีคาของนันจโม โจโรเนโกะของเอ็นนะคะ ชูวันโก ไข่มุกของลิเลียนะคะ ต่อไปนะคะ คริมแกนนะคะ อิโนมู คิวะวาของลิเลีย โนโกกอจิ อี เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ยารักษาแผลอย่างดี นะคะ เบ โรบานะคะ ของแมรี่ บาเรียส คามิชู อันนี้การ์ดทองนะคะ พลังงานพิเศษนะคะ สไปเอเนจีนะคะ อับบูรี อับบูริบงของลิเลียนะคะ ไปนะคะ คาบูรุโมะนะคะ ถ้ำศิลา ราคุไร โอกาปองหน้ากากรากฐานนะคะ ผ้าคาดหัวแห่งความแน่วแน่ของท็อป ไปนะคะ ยันซัมนะคะ แอมูโดของไดโกะนะคะ ดันเบานะคะ อิวาพาเลสนะคะ สไปเอเนจีนะคะ ต่อไปนะคะ โยกิรัส อบูรีของลิเลียนะคะ ทรามเชล ปราสาทของเอ็นนะคะ โกรอนดะ ต่อไปนะคะ โอโอทาจิ โซรัวของเอ็น ยิมสไปทาวนะคะ โบมันเดอร์ อี เอ็กซ์ นะคะ บัมบะโดโรนะคะ ไปนะคะ คานเงโบสึบูเบอร์นะคะ พาราเซ็กนะคะ หนุ่มยังกี้ อากิวดานะคะ ได้มาเลยนะคะ ไปนะคะ ดันโบของไดโกะนะคะ พารัส บิริริดามาของนันจโมนะคะ ว้าว นี่ เอ อาร์ นะคะ โอโอทัจินะคะ แล้วก็ อุอุของท็อปนะคะ ต่อไปนะคะ อุริมูเนียวฮะ ซูพิคาของนันจโมนะคะ โอกาปองหน้ากากสีทินนะคะ ออกตันนะคะ ไปนะคะ เมแทงนะคะ กิเกียของเอ็น เวลโกะนะคะ เปากิราส เนนเดาของไดโกะนะคะ ต่อไปนะคะ แอมูโดของไดโกะนะคะ คาบูรุโมะนะคะ ซิมโบลาของเอ็น อ่านี่การ์ดราคุไรนะคะ การ์ด เอ อาร์ การ์ดแรนะคะ แล้วก็บัตเตอร์ฟรี ต่อไปนะคะ อิวังโค ไคเดนของนันจโม อิชิซึไมนะคะ กระเป๋าของฮอป แล้วก็ ซาไดกาของฮอปนะคะ ไปนะคะ เกือบครึ่งทางแล้วนะคะ โอนิตะ ดันเบานะคะ เกียร์ของเอ็นนะคะ มัสเคเนีย โอกาปองของหน้ากากสีทินนะคะ ต่อไปนะคะ เปโรบาของแมรี่นะคะ ดันเบาของไดโกะ อุริ มูนะคะ บัมบะ โดโรนะคะ มารุไมของนันจโม ต่อไปนะคะ เวลโกะ ยันชัมนะคะ อบูรีของลิเลีย มาราคัจจินะคะ เฟอร์ลองทาวนะคะ ต่อไปนะคะ คาเตอร์ปีนะคะ ถ้ำศิลา ดารุมักกะของเอ็น โมรุเปโกะของแมรี่นะคะ กิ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 เกียของเอ็นนะคะ ต่อไปนะคะ ยันยันมา โจโรเนโกะของแมรี่ ยาจิลองของไดโกะ เมทากรอสนะคะ ยาเพิ่มพลังงานของเอ็น ต่อไปนะคะ ปาชูรุของเอ็นนะคะ สึนะเฮบิของคอปนะคะ ไซโบมากินะคะ สเตเดียมนะคะ ฮาโคซิตี้ ออนเวิลด์นะคะ ไปนะคะ สกุรุของแมรี่นะคะ อิวังโค เฮียวฮะนะคะ คาบิกอนของฮอป เรจิร็อกนะคะ ไปนะคะ ราคุไรนะคะ ทาสึเบ บาเรียส การสัตการเลือกสรรของทาเคจินะคะ อเมริกาของฮอปนะคะ ต่อไปนะคะ ซูรุสุคินของแมรี่นะคะ ทาเกคาเตอร์ปีนะคะ วูลูของฮอป ไข่มุกของลิเลีย บัตเตอร์ฟรีนะคะ ต่อไปนะคะ โดโรบังโคนะคะ โอทาจิ คิวะวาของลิเลียนะคะ ภาษาของเอ็น แล้วก็โอกาปองหน้ากากบ่อน้ำนะคะ ต่อไปนะคะ โฮโชมากินะคะ เนโคลานะคะ บาชูรุของเอ็น ยันยันมานะคะ การ์ดอาร์แรนะคะ แล้วก็โอกาปองหน้ากากเตาไฟนะคะ ต่อไปนะคะ ใกล้หมดแล้ว กิมสไปทาวซูรุซูรุกุของแมรี่นะคะ ไลโวนะคะ แมนมู อี เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็หนุ่มยังกี้นะคะ ไปนะคะ ดามุมักกะของเอ็นนะคะ เนียโรเตนะคะ ความคึกคืนของ เอ็ม ซี ผู้ตัดสิน แล้วก็ รุนปัปปานะคะ ไปนะคะ ปิริริมาดาของนันจโมนะคะ โยกิราส โซรัวของเอ็นนะคะ มาเกียนานะคะ แล้วก็ผู้ตัดสิน ต่อไปนะคะ ไคเดนของนันจโม โดโรบังโค คาจิชูนะคะ Energy Recycle แล้วก็ กาคากาเคคากานินะคะ และซองสุดท้ายนะคะ คาเงโบสึนะคะ เทปโปโอนะคะ อิชิสึไมนะคะ ไทไคเดนของนันจโมและ รุนปัปปานะคะ เป็นอะไรกันบ้างกับตัวของบ็อกซ์ใหม่นะคะ สายใยแห่งโชคชะตานะคะ เรากลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ